โอ
เฮ้ย
้
เหมือนไอ้นี่เลยอะ
ผัดผงกะหรี่
เออ
โอ้โห
อาจุมาสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ มายึดช่อง Oppa Thuchy นะคะเพราะตอนนี้นะคะทัชชี่กำลัง อะไรของมันหนูก็ไม่รู้
สวัสดีครับโอปป้าโน ทาชิโอวันนี้ฉันจะพาแกไปกิน โอมากาเสะ
จะกินได้ไงล่ะชี่นี่มันโควิดอยู่บ้าน
ฉันสั่งโอมากาเสะมาที่บ้าน ใกล้มาแล้ว หิวว่ะหิว หิว ฮัลโหลโอมากาเสะมาแล้ว
อะไรเนี่ย
เออ
เหมือนข้าวหมูแดงหน้าปากซอยเลยนะ ไปไหนอะ
เออกูไปไหนวะ
ไปไหน
เอากูมาทำไมเนี่ยมึงก็ไม่ห้ามกูเลยเนี่ยคือหลายคนอาจจะคิดว่าฉันกำลังแกล้งนะแต่อันนี้คือโอมากาเสะจริงๆที่กำลังฮอตฮิตอยู่ใน social
ใช่เหรอหอมมาเหมือนข้าว
สลับที่กันฉันดูเตี้ยไปเลย
เหมือนข้าวหมูแดงเลยค่ะ เหมือนข้าวหมูแดงหน้าปากซอย
แกดูถูกโอมากาเสะฉันเหรอนี่ฉันซื้อมาจานละ
มันเหมือนจริง
หกพันเก้าร้อย บาท
จานละ
ใช่
นี่กี่จานอะ เจ็ดจาน
หกพันเก้าร้อยคูณเจ็ดสิ
สี่สิบสองก็จะเป็น สี่หมื่นสอง
เลิก
อ้าวแกจะสู้ทำไมแกจะโชว์เซ็กซี่เหรอ
แล้วไป อะไรวะ
Hello there.
ปกติแล้วโอมากาเสะคืออะไรครับคุณครีเอทีฟ
คือเมนูตามใจเชฟค่ะ
อ๋อเหรอโอมากาเสะทั่วไปคือการตามใจเชฟอยู่แล้วเหรอแต่ปกติตอนเราไปกินที่ร้านโอมากาเสะเขาจะมีเมนูบอกนะว่ามันมีอะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วมันตามใจเชฟตรงไหนมันตามใจเชฟตรงไหน
ได้ดิ
อะยังไงยังไง คนดูคนดูเอ๊ะว่ามันนี่ เป็นร้านชื่อว่าอะไรนะร้านครัวออมมี่เหรอแล้วคุยหนึ่งอะ
ออมมี่
คุยหนึ่งอะ
ทำไม
โอเคไม่ยอมยอม
หรือว่าควาอีหนึ่งควรมีโอมากาเสะคะ
เออก็เป็นเมนูตามใจแกไงแกทำอะไรก็เรื่องของแก
กินได้ไม่ได้ก็เรื่องของฉัน
แต่ว่ากล่องเนี้ยจริงๆก็ขายกล่องละหกสิบเก้าบาทนะครับคนกำลังฮิตใน social มากแต่ละกล่องที่ทำมาเราจะไม่รู้คืออะไรเชฟเขาจะทำแบบว่าตามใจเขาหมดเลย นี่นะคนคือฟอยล์ของเขาเนี่ยที่ห่อมันคือกระดาษไขแบบไว้ห่อพวกข้าวหมูแดงเลยนะ
อืม
อันเดียวกันเป๊ะนะคือเขาทำเพื่อแค่ปิดไม่ให้คนดูแค่นั้นแหละ
เออเหมือนเป็นความลับอะคะ
แต่สังเกตนะครับโอมาเซทั่วไปอ่ะจะเป็นของพรีเมียมแต่ที่นี่ ดูช้อนเขา
ช้อนเขาเป็นช้อนพลาสติก
พลาสติกมาเลยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าจริงๆมันกล่องแค่หกสิบเก้าบาทถ้าเกิดเขาให้มาของดีหมดแหละเขาจะเอากำไรที่ไหนเรามาดูที่คุณภาพอาหารกันดีกว่า แข็ง
คนอันนี้มันดูแบบเป็นก้อนเนื้อตุ่นๆอะไรสักอย่างนะคะ
มันคืออะไรอ่ะ ไอเนื้อเป็ดว่าเป็ดแล้วกันคนที่เขากินหมูไม่ได้ล่ะ
เออ
เขากินเนื้อไม่ได้ล่ะ
ถ้าบางคนกินหอยไม่ได้แบบทัดอ่ะ
ก็อย่าสั่งร้านนี้ มันก็บอกเขาก่อนบอกเชฟก่อนว่ากูแพ้นะนะเออ มาลองกินดีกว่าทุกคนมาเฮ้ยมันเฮ้ยมันหรือมันคือหืมูวะ
อ ม
ขาหมู
เออ
อืมอืม
มันนุ่มขนาดเนี้ย
ขาหมูแบบนุ่มไม่มีเหนียวไม่มีแข็งเลยรสชาติที่แบบว่าออกหวานนิดหน่อยแต่มันมันมันกลมกล่อมบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรเปรี้ยวๆละมันอร่อยที่ตรงนี้ละมันลงตัวมาก ลองเมนูต่อไป เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยมันออกแนวแบบเป็นแกงแกงกับข้าวหมดเลยปะเนี่ย
เฮ้ย โอ
เฮ้ย
้
เหมือนไอ้นี่เลยอะ
ผัดผงกะหรี่
เออมันเป็นผงกะหรี่อะไรนะ
มันกะหรี่เหรอ
ผงกะหรี่กุ้งทุกคน
อีกุ้งกะหรี่
ทุกคนของแกไม่เอา
โอ้โหมันให้เยอะจริงนะมันให้แบบเต็มกล่องเลยอะจ้าปกติอะเขาจะให้ข้าวอะเต็มซอกล็อกนี้เว้ยแล้วอากาศจะอยู่ล็อกนี้
เออ
ธรรมชาติอะมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่เนี้ยแม่งให้กันนี้
จริง
อืม
อืม
รู้สึกว่าร้านเนี้ยติดหวาน จริงๆเลยรสชาติอาหารเขาไม่โดดเด่นถ้าเทียบที่อื่นไม่ได้เด่นเวอร์นะแต่ว่ามันอยู่ที่มาตรฐานที่แบบดีเลยและอร่อย
เราชอบกินกุ้งมากแล้วกุ้ง
ไว้กุ้งอีกตัว
เออวะ
กุ้งสามตัวปลาหมึก
มากินไปแล้วหนึ่ง
สองปลาหมึกสอง
ปกติข้าวแกงกะหรี่หน้าปากซอยราคาเท่าไหร่ ห้าสิบ อันนี้หกสิบ
เก้า
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนถือว่าคุ้มห้าสิบไม่ได้กุ้งแบบเนี้ย
อืมใช่
อืม
ถ้าเดี๋ยวไม่เป็นกุ้งแบบกุ้ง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 เต้นอ่ะ
มินิมินิ วิญญาณกุ้ง เปลี่ยนโอมากระเชย
ร้าย
อ๋อเขาไอ้นี่แน่เลยคนที่เป็นเจ้าของคนแรกอ่ะเขาชื่อโอแล้วก็มากับเออ
ชื่ออ เชย แล้วเขาไปเที่ยวที่ประเทศอะไรกัน
จะไปรู้ได้ไง
ก็ญี่ปุ่นไงก็โอมากาเสะโอมากะโอมากาเสะก็ญี่ปุ่นไงอะไรอะไร เฮ้ยอันนี้รู้เลยอะไร
ข้าวผัด แคนาดา
อันนี้มุกอะไรเนี่ยข้าวผัดอเมริกันเฮ้ยให้เยอะนะดูเขาให้กับไส้กรอกเบคอนไก่คาราเกะ
ต่างจากข้าวผัดอเมริกันทั่วไปยังไง
ปกติข้าวผัดอเมริกันส่วนใหญ่จะให้แค่ไส้กรอกแค่สองชิ้นป่ะแต่อันนี้มีไก่ น้ำลายกันเลยเลย กินไป
ไก่มีแต่แป้งถ้าเจอเนื้อเลยคนน้อยมาก
อันนี้สำหรับผมนะผมว่าข้าวผัดอเมริกันสำหรับส่วนตัวไม่ผ่าน เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนสลัดเขามั่งแน่นทั่ว
อันนี้คืออะไรอะคะ
ไปทูน่าทูน่า อืมทุกคนดูอารมณ์เหมือนถั่วญี่ปุ่นถั่วเน่าญี่ปุ่นเลย
น้ำสลัดของเขานะคะดูเหมือนมีอะไรที่เป็นแบบดำๆอยู่ข้างบนด้วย เนี่ย เห็นนะขอบนอกก็มีเนี่ย
โอ้ยนี่น่ากินว่ะ
เยิ้ม
เอาดำๆมาให้หมดดิมันดำๆให้หมด อืมเต็มคำไป
ๆนี่คือสลัดทูน่าที่ให้ทูน่าและเครื่องเยอะน้ำสลัดก็เยอะ
เป็นการกินสลัดที่แบบว่ากินผักและเนื้อปลาได้เต็มคำ
เขาคนที่ไม่ชอบกินผักคนหนึ่งนะคะชอบอะไรอย่างนี้มากเพราะว่าเขาให้ปลามาเยอะมาก
สรุปไอ้ดำๆมันคืออะไรวะ
ไม่รู้
เจ้าเนี่ยแปลว่ามันไม่สามารถรู้รสตรงนั้นได้
น้ำสลัดนี่ไงที่มันกินในสลัดอะ ที่น้ำสลัดอะไรนะ
น้ำสลัดก็กินกับสลัดสิวะ
ไม่น้ำสลัดอะไรนะ
ไปกินกับปลาท่องโก๋หรือไง
น้ำสลัดอะไรนะที่มันแบบมีผักผักอะ
ซีซ่า
ไม่ใช่
บาลซามิก
เออใช่ปะวาซาบิผสมกันนี้ปะ
ใช่ก็บาลซามิกเป็นน้ำอะไรของมึง โอ๊ยมาเปลี่ยนเถอะ อะไรกันเนี่ย
เห็นบอกว่าข้าวผัดอเมริกัน again
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ข้าวผัดกระเทียมข้าวผัดกระเทียม
น้ำพริกหรือเปล่า
อ๋อข้าวผัดน้ำพริกเหรอเออว่ะมันมีพริกด้วยนะเนี่ย
เออ อืม น้ำพริก อืมเผ็ด
อืมเหมือนเหมือน
มันเหมือนกินข้าวคลุกพริกแห้งเออพริกป่น
พริกป่น อืมแล้วข้าวพริกป่นเลย
อืม
เฉยๆป่ะ
อืม
ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห มันดูซ้ำๆ
ทุกคนข้างในนะคะมันเหมือนเป็นซี่โครงหมูอ่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ข้าวขาหมูเว้ยมันมีเห็ด
มันกินแล้วนึกถึงอาหารจีนไม่รู้อ่ะ
ไม่คล้ายข้าวขาหมูแต่เป็นน้ำแบบราดหน้า
อืม
น้ำมันหนืดๆไม่ได้แย่นะทุกคนผมว่าก็อร่อยนะแต่ใครชอบกินแบบอาหารจีนๆหน่อย ผมว่านี่ก็โอเคอยู่นะ
อันสุดท้ายนะคะคืออันนี้
อะไรวะเนี่ย
วิมีไข่ดาว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
วางอยู่ในซอสเลย
คืออะไรอ่ะไข่ดาว
อืมเขาให้ไข่มาแบบคลุกแล้วข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ยทำไมกลิ่นเหมือน กิมจิ
อืม
อืม กิมจิ
อืม
ใส่ไข่
อาหารเกาหลี
ปกติเวลาเขากินกิมจิอ่ะมันจะมีรสชาติที่เปรี้ยวๆแต่อันเนี้ยความเปรี้ยวมันหายไปอ่ะมันเป็นกิมจิที่ไม่มีความเปรี้ยวเลยอ่ะทุกคนค่อนข้างหวาน
เออใช่ หวานนะ หวานไหม ไอ้ที่มันชอบอันนี้ว่ะหนึ่ง พูดจริงๆนะ
จริงเหรอ
ว่าผมชอบเลยอ่ะ
ในทั้งหมดเนี้ยแกชอบอันไหนมากสุด
อืม ฉันชอบ อันแรกคือส่วนตัวนะทุกคนผมเป็นคนที่แบบว่าชอบกินข้าวขาหมูอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่านั้นอ่ะมันเป็นข้าวขาหมูที่แบบว่าไม่ต้องใส่น้ำจิ้มไม่ต้องเติมอะไรเลยมันมันมันดีมาก
ถ้าเขาต้องจ่ายหกสิบเก้าบาทจริงๆอะสิ่งที่เขาจะเลือกในบรรดาทุกอันเนี้ยก็คือ
อืม
กุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะเพราะเขารู้สึกว่ากุ้งเขาตัวใหญ่นะคะแล้วก็เขาทำผงกะหรี่ออกมาอร่อย
แต่กุ้งมีแค่สามตัวนะ
แต่มันปลาหมึกอีกสองตัวเลยนะทั้งหมดเป็นห้าตัวนะ
อ๋อถือว่าเยอะอยู่ส่วนตัวนะรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวกับรสชาติอะไรขนาดนั้นก็คือเหมือนอาหารตามสั่งเหมือนอาหารตามสั่งปกติแต่
อาหารทั่วไป แต่แค่ให้
วัตถุดิบกับคุณภาพเยอะกว่าแล้วก็ลุ้นดีว่าเขาจะทำอาหารอะไรให้เรา ใช่ไหม
อืมต้องไปเดาเอา
อืมโอเคครับทุกคนก็วันนี้เป็นการรีวิวร้านโอมากาเสะแปลกๆลับๆที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปอย่างนี้นะฮะมีอะไรมาเสนอผมอีกคอมเมนต์ไว้เลยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมก็นึกกดกระดิ่งด้วยลืมกดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกด subscribe วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกัน C A M I O
ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง